ลัคนาราศีสิงห์กันแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวพระเสาร์ก็ยังเล็งอยู่เนาะเหมือนเดิมนะครับ ก็ตามปรัชญาดาวพระเสาร์เลยโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ก็จะมีเรื่องความทุกข์ความร้อนใจ อะไรต่างๆแล้วดาวพระเสาร์เดิมก็อยู่ในภพอริซะด้วย แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ในเรือนของ ปัตตนิ เล็งลัคนาปัญหาอุปสรรคเรื่องหุ้นส่วนเรื่องการทำการค้าเรื่องของเพื่อนร่วมงานเรื่องของคู่ครองจะทำให้เกิดปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นได้ถึงจะอยู่ในเรือนของปัตตนิซึ่งมีดาวพระราหูเป็นเกษตราธิบดีก็ตามเป็นคู่มิตรใหญ่ก็ตามแต่ดาวพระเสาร์ก็ยังคงให้โทษอยู่แต่ก็ยังดีหน่อยว่ามันจะมีคนมาช่วยคิดช่วยทำ แล้วช่วยให้ปัญหาอุปสรรคนั้นเบาลงได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นผู้มุ่งมั่นนะ ว่าเป็นดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี่เดินหน้าตลอดไม่เคยคิดลังเลว่าจะหยุดจะเบรกจะถอยหลังเลยดังนั้นจงใช้ความมุมานะมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจ ในการฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ เรื่องของการเงินตอนนี้เป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวสหชาการเจรจาการเงินอะไรแล้วแต่ ในเดือนพฤศจิกายนยังมีผลดีอยู่ยังสามารถคุยจาต่อรองที่สามารถทำให้ ได้รับเงินทองและตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ในเรือนสหชะ ต้องคุยเอง คนอื่นคุยไม่จบ แต่หลังวันที่ สี่เดือนพฤศจิกายน ดาวการเงินของเรา นะครับจะมีดาวพระศุกร์มาร่วมในเรือนสหชะเป็นดาวคู่ มิตรที่ดีอยู่ ก็สามารถดำเนินการไปได้ ในเรื่องของดาวการเงินที่เราบอกมาว่าการเจรจาต่อรองสำเร็จจะได้เงินมา ถามว่า เงินตรงนั้น จะสามารถเป็นกอบเป็นกำได้มากน้อยเพียงใด ก็ตอบเลยว่าเป็นเงินที่ค่อนข้างจะมีมูลค่าพอสมควร แต่การจ่ายการอะไรมาถึงมือเรา ยังไม่เป็นไปตามแผนต้องหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนไปแล้วเริ่มจะได้ทยอยเงินก้อนนั้นที่เจรจาต่อรองเข้ามาได้ แล้วหลังวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนต้นไปจะเริ่มได้เข้ามาตามเราคิดเอาไว้ อันนี้การเจรจาต่อรองเงินก้อนนี้ก้อนที่ใหญ่เนี่ย มันจะยังไม่ได้ในช่วงนี้หรอกนะ มันก็จะได้ในช่วงของ ประมาณสิบเจ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปคือช่วงวันที่สิบแปดนั่นเองจะได้ทยอยมาจ่ายให้ก่อน แล้วหลังวันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนถึงจะได้เป็นกอบเป็นกำเข้ามาอันนี้ก็ฝากดูเอาไว้นะครับว่าการเจรจาต่อรองนี้ก็มีผลไปตามแนวทางนั้น ในเรื่องของคู่ครอง ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวดาวคู่ครองเป็น เรือนปัตตนิเป็นเกษตราธิบดีมั่นคงดี นะครับมีความมั่นใจในตอนนี้การกล้าการตัดสินใจของเขา ค่อนข้างจะดี คราวนี้ก็อาจจะต้องฟังคู่ครองเรามากขึ้นเผื่อจะมีการแนะการแนว ระหว่างคู่ครองกับเราก็เป็นไปได้ แต่ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะไม่ค่อยชอบให้ใครนำนะ นะครับจะต้องเป็นผู้นำเสมอเพราะตัวเองมีความมั่นใจสูงแต่คราวนี้ต้องรอฟังคู่ครองดูบ้างว่าแนวคิดเขาเป็นยังไงอาจจะช่วยส่งเสริมทำให้เราพัฒนาและดีขึ้นก็ได้อันนี้ฝากเอาไว้ นะครับ ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็อย่างที่บอกการงานถ้าเจรจาต่อรองตอนนี้โอเคได้ดีหลังวันที่สี่ นะครับเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป ดาวการงานดาวพระศุกร์ก็จะเป็นเกษตราธิบดีแสดงว่าการงานก็จะมีเรื่องอะไรของความมั่นคงเข้ามาให้เห็นของการเป็นน้ำเป็นเนื้อมากขึ้น การงานก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้อยู่ แล้วจะเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนอีกรอบหนึ่งก็จะขยับไปอยู่ในเรือนพันธุ กัมมะพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านอสังหา อะไรก็ได้นะครับบ้านรถที่ดินได้หมดทั้งการงานที่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาพวกนี้ก็สามารถรันต่อได้ เจรจาต่อรองได้ นะครับการกระทำที่เกี่ยวกับลักษณะแบบนี้ ในเรื่องของสุขภาพ ดาวเสาร์อย่างที่บอกครับ ตอนนี้เล็งลัคนา เรื่องการเจ็บ ป่วยปัญหาอุปสรรค ของสุขภาพก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่คราวนี้ระวังเรื่องขาให้เยอะหน่อย นะครับเรื่องของกระดูกก็ให้ระมัดระวังวิ่งเวิ่งชนขาเขอหักแพงได้ นะครับเป็นของกระดูกข้อต่อต่างๆก็ให้ระวังการปวดฟันการทำฟันอะไรพวกนี้ก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ชาวลัคนาราศีสิงห์ขอเป็นกำลังใจให้ครับ